ฮะ ได้ได้ได้ลองได้ครับ เกือบตาขาล็อกเหรอ
เอาลูกทุ่งก่อนนะเร็วๆสักครู่หนึ่งนะฮะ ขอบคุณด้วยนะฮะหลังจากจบผลงานเพลงเราจะมีอะไรบางอย่างนะฮะ ผมไม่เคยร้องดนตรีสดมานะฮะวันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะฮะส่วนมากจะเป็น backing track หรือว่าเป็น sound ของผมเองนะฮะ ถูกใจไม่ถูกใจร้องผิดพลาดไงต้องขออภัยด้วยนะฮะ โปรดฟังให้เพราะฮะ ฉันทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคน ที่ชาวนาไปแล้วไปทำงานกันก่อน เมื่อคนทางนี้ ไปนั่งดนตรีที่เรียนร้อง ลูกทุ่งนั้นละก็ จะบอกว่าเธอสิ้นดี แววแววเข้ามาว่าจะลง แสงสีและสีวิไล ชอบไปเที่ยวแทบทุกที่ เข้าผับเข้าบาร์บางการก็ลาทุกที ไปหลงดูวงดนตรี เพลงร้องที่ชอบใจ ไปยืน ไปต้องมองหน้าเวที รักหน้าตาดี เข้าใคร จากกัน แก้วตาสดใส เอาน้อง ใจ ได้ คน กลับบ้านเถิดนาโชคดีก่อน พ่อแม่นั่งตาลอย รอคอยด้วยความมองมน ที่เป็นชาวนา จะขอน้ำตาฝน อยากร้องเพลงร้องเพลงคนเพื่อหน้ามนจะหวนกลับมา รู้สึกจะไม่ค่อยมีวัยรุ่นเลยนะ ยังอยู่นะ ก็ ตามนั้นนะ ขอบคุณพี่ป้านาทุกท่านนะที่มาร่วมกันในวันนี้นะฮะ บ้านเธอนาท้องตากันก่อน พ่อแม่นั่งตาลอย รอคอยด้วยความมองมน พี่เป็นชาวนา จะขอ น้ำตาผู้คน แอบร้องเพลงรักยายคนเลือนหน้ามนและหวนกลับมา ขอบคุณนะ ไม่รู้พ่อเปล่านะฟังเสียงของมันด้วยกันนะ โอ้โหขอบคุณมากนะฮะ ครั้งแรกจริงนะที่ร้องดนตรีสดนะฮะส่วนมากจะเป็นสานะเอาสู้กันต่อนะครับเป็นผลงานเพลงที่ลาน้อยทุ่งเพชรขอมาครับ เยอะเฮ้เฮ้เฮ้ ชิวเฮ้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  เยอะเฮ้ หัวใจ ก็หัวใจ เอาเราใจกับฉัน มาอ้อนมาอ้อนอย่างนั้นฉันรู้ว่ามันไม่พูดมา แต่ตาก็เห็นไกล ต้องการอะไรหรือเปล่า ฉันเป็นเพียงนกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ เมื่อทำแบบนี้ไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นนั้นก็พอรู้ทันเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไร
โยกย้ายกันได้นะครับมีทะเลใช้ชีวิตนะครับ นี่สำหรับ พี่น้องๆของเพื่อนนะครับ
อะไรหรือเปล่า ฉันเป็นแต่ยังงงเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ เมื่อทำแบบนี้ไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นนั้นก็พอรู้ทันเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่ ครับพี่โอ้โหพี่ เอาถอนด้วยถอนด้วยพี่500ด้วยนะไปถอนข้างนอก ขอบคุณครับ รู้นะ ฉันรู้นะ หัวเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเลสในหัวใจคิดอะไรอยู่ พอไม่พอฟังก็ มา เอาใครเกิน30ไปบ้างเด้อ มาสอบอายุปัญจาน้องเกิดที่มานั่งเจ้าตาติด น้องอายุ30 30ที่ไม่อยากสวย ยังจะยังเป็นตึงจังน้องเดินข้ามจังขาวจังก็ด้วย ยิ้มหวานซะด้วยตาป่วยมองตาแป๋ว โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สักแบบแถว ใจ จะน่าจี พอน้ำไม่ตายน้องไม่มามาเอาไม่ก็30 ขอไม่แก้มซองยิ้ม30ดูที่อย่างสวย ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับ เพราะใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว 30ยังเจ้า เจ้าจะหน้าที ว่าเราไม่ต่ำน้องไม่มามันเอาไม่ต้อง30 ขอไม่แก้มซองยิ้ม30ดูที่ยังสวย เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นไงวันเกิดพี่หนึ่งเหรอฮะ
ฮะ
วันเกิดพี่หนึ่งใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่วันเกิดผมนะ
เอ้าเหรอ
แต่ทุกวันนี้ผมมีได้เพราะคู่ชีวิตของผมนะ
ฮะ โอ้วันเกิดภรรยาครับวันเกิดภรรยาเอาอยู่ไหนเอาอยู่ไหนฮะ
วันนี้คล้ายวันเกิดภรรยาผมนะคู่ชีวิตผม อาจจะมีบ้างเซอร์ไพรส์นะต้องขอ อนุญาตนะพี่ๆน้องๆนะวันนี้ คือตัวเขาไม่เคยรู้ล่วงหน้าเลยว่าผมจะทำเซอร์ไพรส์แบบนี้นะ
มายังอ่ะมายังอ่ะ
มายัง พี่เอสผมขออนุญาตให้พี่เอสนำผมแล้วกันนะตรงนี้
มาแล้ว
ขอให้คู่ชีวิตผมนะฮะ
ครับ
กาก้านะฮะโน่นทางด้านนู้นนะฮะ
อ่ะ อ๋อ
ถ้าไม่มีเขาวันนี้ก็ไม่มีเขาวันนี้ไม่มีผมตรงนี้ฮะ
คุณลูกด้วยคุณลูกด้วย ครับ มีแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะครับให้ทั้งสุขภาพทั้งเงินทองหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับของเพื่อนญาติมิตร
ใช่ครับ ไหลมาที่เมียผมมาเลยอะ
มีแต่สิ่งดีๆให้กันนะครับ ฮะ <laughs> ไม่ใช่ไหลไปหมายถึงมีแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยด้วยนะครับ
อีกรอบได้ไหม
ได้ฮะ
สามรอบ
สามรอบ
หยุดเลยเป่าเลย
ร้องเพลง
อ่ะ
อ่ะร้องเพลงอีกสามรอบครับเป่าเลย Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. มีความสุขแล้วกันนะครับวันนี้ Happy birthday to you.
โอ้โห ผมไม่รู้นะผมกลับไปผมจะโดนแล้วมาพี่เอส
ฮะ
ผมจะโดนแล้วไหมไม่รู้เลยพี่
ไม่โดนอะไรหรอก
นะ
เซอร์ไพรส์ในสิ่งดีๆ
ถูกต้องนะพี่เนาะ
ผมบอกแฟนไม่รู้เลยวันนี้นะครับแฟนไม่รู้
ไม่รู้นะไม่รู้เลยวันนี้นะว่าผมจะทำอย่างนี้นะอะไรต้องขออนุญาตพี่ๆน้องๆตรงนี้นะฮะ เอาละวันนี้ขอบคุณนะทุกท่านที่มาร่วมงานนะฮะวันนี้ขอบคุณด้วยสำหรับแม่มากแม่เปียกนะฮะขอบคุณสำหรับพี่น้อยพี่พงษ์พี่อีดพี่ดอนพี่ดันไม่ได้มาพี่ดอนไปแล้วนะฮะน้องโอ๊ตนะฮะตัวแทนมาแทนนะขอบคุณนะฮะขอบคุณ นะฮะเดี๋ยวเราสนุกกันต่อนะฮะขอบคุณด้วยเมื่อกี้ถึงไหนแล้วพี่ดันนะขอบคุณพี่แมวพี่ลบนะที่นั่งอยู่ด้านผมนะแล้วขอบคุณด้วยสำหรับ
หลานหลาน
พี่
หลานหลาน
นะ
หลานหลาน
ใครนะ
หลานหลาน
ขอบคุณหลานๆนะฮะน้องขาน้องใจแอนน้องโอ๊ตอะไรอย่างนี้นะแล้วขอบคุณคุณแม่ขอบคุณนะขอบคุณสำหรับ พี่แหม่มนะพี่สายด้วยขอบคุณ พี่น้อง พี่น้องนะขอบคุณน้อง เด็กด้วย ครับ ยังครับผมจะบอกว่าหลังจากส่งผมนี่สนุกล้วนๆเลยนะสำหรับนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะเดี๋ยวเราสนุกร่วมกันต่อกับวงฮอลิเดย์ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนิดนึงครับส่งกันยาวๆครับกับญาติๆเพื่อนๆนะครับ